มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับทางบ้านส่งอะไรมาให้ผมบ้าง เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลยแกะออกมานิดนึงแล้ว นี่ จากหน้าซองถึง ดอยพิษณุโลกเดี๋ยวสักครู่นะครับผมไปเอาข้าวแป๊บนึง นะครับทานข้าวด้วยกันฮะ ที่ตอนนี้นี่ โอ้ข้าว อยู่ที่ห้างนะฮะเช้าเช้าร้านเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีอะไรส่งมาบ้าง เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนเลย อันนี้ก็ออนไลน์มา มีบัตรมา2ใบครับ เหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อเปลืองรุ่นแรกหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับวัดย่าไซ นี่ครับ เหรียญกสิกรรม ออกวัดใหญ่พิษณุโลกหลวงปู่ศุขหลวงพ่อเงินปลุกเสกครับเดี๋ยวเรามาดูองค์จริงกัน มี3องค์ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะ โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้ยไม่มีอะไรแกะ มือฉีกเลยนะ อันนี้ อันนี้ฮะโอ้โห เหรียญเงินนะครับสวยมากมีหน้ามีตานะ แบบนี้ผมรับเช่านะครับส่งมาได้เลย หรือว่าจะเอามาให้วิ่งมาให้ดูที่ร้านก็ได้นะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับเหรียญเงินนะครับ2460มีหน้ามีตาสวย เชื่อมเงินนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าแบบมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า อยู่ในโรงอาหารเนาะไม่มีอะไรเลยให้ดูกันคร่าวๆก่อนว่า ลูกค้าส่งอะไรมากันบ้าง สวยแชมป์เนาะขอบกระบอก โอ้โหขอบกระบอกเนื้อเงิน อีก2องค์ นี่แกะง่ายหน่อย โอ้ยอันนี้ก็เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับหลวงพ่อเงินปลุกเสกกสิกรรม 2460 เนื้อเงิน ตกลงกันมาอยู่ที่3เหรียญนะ ผมเช่าหมดนะมีเท่าไหร่ผมมารับเช่านะ เนี่ยอีกเหรียญดูง่ายเหมือนกัน เห็นไหม เห็นไหมเหรียญเนื้อเงินครับ เชื่อมเงิน เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมส่องให้ชมคร่าวๆเดี๋ยวผมส่องให้ชมอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ ขอบกระบอก สวยมีหน้ามีตาครับ2เหรียญ อีก1เหรียญพระพุทธชินราช หลวงพ่อคุยวัดย่าไซหลวงพ่อเปลืองหลวงปู่ศุขปลุกเสก โอ้โห นี่สวย น่ารักมากเป็นพระดูง่ายมากครับอันนี้พร้อมบัตรสมาคมเลยนะ โอ้โห ผมไม่อยากจะแทงกล้องหน่อยเดี๋ยวผมหาเทคนิคอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า นี่ น่ารักน่ารัก นะเป็นพระดูง่ายอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ทำไมไม่โฟกัสวะ เดี๋ยวขอรายละเอียดผมได้เลยนะ พระดูง่ายนะพอดีแบบ นะผมให้ดูคร่าวๆก่อน3เหรียญวันนี้นะ3เหรียญเช้านี้นะ สวยมากๆสวยมากๆนี่นะ เหรียญเงินดูง่ายๆเลย เห็นไหม เหรียญเงินคมชัดมีหน้ามีตาดูง่ายๆมาก โอเคครับเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนมาทานข้าวด้วยกันครับนี่3เหรียญนี้ ขอบคุณครับเดี๋ยวทานข้าวกันขอบคุณจากทางบ้านด้วยนะครับ อยู่ในห้างครับโลตัสท่าทองพิษณุโลกครับสวัสดีครับ